Spinosaurus Spinosaurus มีความหมายว่าสัตว์เลื้อยคลานมีกระด้ง ถูกค้นพบครั้งแรกในทะเลทรายซาฮาราของอียิปต์ เมื่อปีค.ศ. 1910 โดยนักบรรพชีวินวิทยาชาวบาวาเรีย เอิร์นสโตเมอร์ โดยขุดค้นไปตามชายขอบด้านตะวันออกของระบบแม่น้ำโบราณ ซึ่งมีหินในชั้นแคมเบรียนก่อตัวขึ้นเป็นพรมแดนด้านตะวันตก สไปโนซอรัสเป็นสัตว์กินเนื้อที่เดินสองขาเป็นหลัก ส่วนอาหารนั้นส่วนมากจะเป็นปลา มีจุดเด่นคือมีกระดูกสันหลังที่สูงเป็นแผ่นคล้ายใบเรือรูปครึ่งวงรี มี 11 ชิ้น ชิ้นที่ยาวที่สุดมีความยาว 1.69 เมตร เชื่อกันว่าใช้ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย เนื่องจากถูกค้นพบฟอสซิลในประเทศอียิปต์ จึงได้สันนิษฐานเช่นนั้น กะโหลกมีจะงอยปากที่แคบเต็มไปด้วยฟันรูปกรวย มีหงอนคู่ขนาดเล็กอยู่เหนือดวงตา แขนแข็งแกร่งมี 3 นิ้ว ใช้เป็นอาวุธและจับเหยื่อได้ มีความสูงจากพื้นดินถึงสะโพก 3 เมตร ความยาวตั้งแต่ปลายจมูกจรดปลายหาง 15 เมตร ค้นพบฟอสซิลที่สมบูรณ์ที่สุดยาว 15 เมตร ส่วนกะโหลกยาว 1.75 เมตร และมีน้ำหนักมากกว่า 6-10 ตัน สไปโนซอรัส อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกา มีชีวิตอยู่ในตอนกลางของยุคครีเทเชียส เมื่อประมาณ 100-97 ล้านปีที่แล้ว ในช่วงที่มันอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลาง มันมีคู่แข่งที่สำคัญอย่างคาชาโรดอนโทซอรัส ที่อาศัยอยู่ในยุคเดียวกันที่มีความยาวถึง 13 เมตร เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลก สไปโนซอรัสเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลก มันมีญาติอย่างซูโคไมมัส ในปีค.ศ. 2014 นิชาร์ด ฮิบราฮัม และพอล เซเลโน ได้เสนอทฤษฎีที่กล่าวว่า สไปโนซอรัสนั้นเป็นไดโนเสาร์ที่หากินในน้ำเป็นหลัก โดยมีอาหารหลักคือปลาและสัตว์น้ำ ด้วยรูจมูกซึ่งตั้งอยู่บนกะโหลกศีรษะค่อนมาทางดวงตา ช่วยให้มันหายใจได้แม้ส่วนใหญ่ของหัวจะจมลงในน้ำ และลำตัวรูปทรงกระบอกที่คล้ายกับโลมาและวาฬ ส่วนความหนาแน่นของซี่โครงและกระดูกที่แขนก็คล้ายคลึงกับกระดูกของพยูน ขาหลังที่สั้นและน่าจะเหมาะกับการว่ายน้ำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีกรงเล็บเท้าแบนๆในเท้าหลังที่กว้างมีพังผืดเชื่อมกันเหมือนกับตีนเป็ด อีกทั้งยังมีขากรรไกรที่เรียวยาวและฟันรูปกรวย คล้ายกับฟันของจระเข้ น่าจะใช้จับปลาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนหลุมตรงปลายจมูก ซึ่งปัจจุบันยังปรากฏให้เห็นในสัตว์จำพวกจระเข้และอัลลิเกเตอร์ อาจมีตัวรับความดันสำหรับตรวจจับหาอาหารในน้ำขุ่น โดยเชื่อว่าเมื่อล่าเหยื่อ สไปโนซอรัสจะโน้มตัวไปข้างหน้า และงับปลาด้วยปากที่ยาว และเชื่อว่าสไปโนซอรัสใช้เวลาว่ายน้ำหาอาหารมากถึง80%ต่อวัน หลังจากมีการค้นพบขาหลังของสไปโนซอรัสในปี 2014 ก็พบว่าขาหลังของสไปโนซอรัสนั้นสั้น ยืนสองขาได้ลำบาก และยังมีการพบว่าเท้าหลังนั้นเป็นพังผืดเหมือนตีนเป็ด ซึ่งไม่เหมาะที่จะวิ่งไล่จับเหยื่อบนบกได้ ดังนั้นจึงคาดว่าน่าจะมีไว้ใช้ในการว่ายน้ำมากกว่า ส่วนกระด้งบนหลังของสไปโนซอรัสนั้น เดิมทีแล้วนักบรรพชีวินวิทยาได้สันนิษฐานว่า น่าจะใช้ปรับอุณหภูมิในร่างกาย และใช้ในการทรงตัว จึงทำให้มันเป็นสัตว์ที่ตื่นตัวมาก แต่ในปี 2014 นิชาร์ด ฮิบราฮัม และนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษากระด้งอย่างละเอียดแล้วว่า กระด้งนั้นมีปริมาณหลอดเลือดที่น้อยมาก จึงไม่สามารถใช้ในการปรับอุณหภูมิได้ จึงได้สันนิษฐานใหม่ว่า กระด้งนั้นน่าจะใช้ในการดึงดูดเพศตรงข้าม หรือไม่ก็ใช้ในการข่มขวัญพวกเดียวกันเอง หรือไดโนเสาร์นักล่าสายพันธุ์อื่นๆ และได้มีการย้ายชิ้นส่วนกระด้งที่ยาวที่สุดไปไว้ช่วงท้าย เพื่อให้หางเคลื่อนที่ได้อย่างมีอิสระมากขึ้น ซึ่งเป็นประโยชน์ในการว่ายน้ำ